ซีศิวัฒน์ ปัดเป็นลูกรักเวิร์กพ้อยท์ ขอบคุณจากใจคนแห่ชื่นชมเป็นพิธีกร เรียกว่าขึ้นแท่นเป็นพิธีกรที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้สำหรับหนุ่มซีศิวัฒน์ ซึ่งล่าสุดก็ได้รับกระแสชื่นชมอย่างมากในโลกโซเชียล กับการเป็นพิธีกรดำเนินรายการร้องข้ามกำแพง ล่าสุดทั้งคู่ ทั้งหนุ่มซีและสาวเอมี่ก็ควงคู่กันไปร่วมงานทอดกฐินของคุณเป๊กและคุณธัญญาได้เปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนบอก กระแสตอบรับดีก็ต้องบอกว่าจริงๆ แต่ตั้งแต่ก่อนแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนจะทำงานแล้วมันก็มีอะไร ที่มันต้องเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับ คือจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคงไม่รู้สึกดี คงเป็นไปไม่ได้ขอบคุณทุกแรงเชียร์ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆ ที่ที่เห็นผมเหมาะสม จริงๆแล้วขอบพระคุณมากเลยนะจากใจเลย ว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆครับจริงๆ ผมไม่ได้กดดันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว บอกเลยว่าผมก็แค่ดำเนินรายการ คือหน้าที่พิธีกรมันไม่ได้มีหน้าที่เป็นพระเอกของเรื่องอยู่ แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดถึงตัวเอง เราจะต้องเป็นพระเอกของเรื่องมันก็ต้องคงมีภาวะความกดดัน หน้าที่ของพิธีกรคือเรามีหน้าที่สร้างบรรยากาศและให้ความสุขแก่ทุกคน ไปฟังเสียงของหนุ่มซีค่ะ เรียกว่าล่าสุดเจ้าตัวก็จะขึ้นแท่นเป็นพิธีกรในรายการ The Masked Singer อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ ไปฟังเสียงของหนุ่มซีศิวัฒน์และก็สาวเอมี่กลิ่นประทุมกันค่ะ
จริงแล้วคือผมว่าตัวแพลตฟอร์มของรายการมันดีอยู่แล้วครับ คือผมว่าใครมาทำก็ได้ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างหรอกครับ แต่ว่าต่างคนต่างก็มีสไตล์ของตัวเอง คือไม่ได้กดดันเรื่องงานเนี่ยมันมันเป็นความรู้สึกที่อย่างที่ทุกทุกท่านทราบนะฮะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องเอ่อมีความเป็นมืออาชีพ คือเรายังคงดำเนินให้รายการนั้นออกมาแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ส่วนหลังบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกอะไรยังไง มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองครับผมการที่ผมจะไปแทนใครมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมผมยินดีมากอะไรก็ตามที่ทำสำหรับบริษัทอะไรเงี้ยครับแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้มันแตกต่างจากทุก ๆ ครั้งที่ผ่านมา มันไม่ได้เป็นการแทนชั่วคราว มันไม่ได้เป็นการแทนช่วงใดช่วงหนึ่งซีซั่นหนึ่งคือมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่อันนั้นเป็นความรู้สึกของผม อย่างวันแรกที่ผมได้มีการถ่ายรายการเนี่ยผมก็ ส่ง message หาพี่มี่ถึง อะไรบางอย่างที่มันอัดอั้นในในใจผมอะไรความรู้สึกที่มัน มันเอาเอาผมพูดตรงๆว่ามันความรู้สึกแย่บางอย่างอะไรเงี้ยเพราะมันก็ก็คนใกล้ตัวมันเหตุการณ์นี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับทั้งคนใกล้ตัวทั้งใครทั้งผู้เสียหายอะไรต่างๆ จริง ๆ ผมไม่ได้กดดันตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับบอกแล้วว่าผมก็แค่ดำเนินรายการเพื่อ เพื่อ คือหน้าที่พิธีกรครับมันไม่ได้มีหน้าที่ที่จะเป็นพระเอกของเรื่องอยู่แล้ว เราเราแค่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันสนุกอยู่แล้วอะทุกคนสนุกผมก็ joy ผมเห็นคน happy เห็นหนูหัวเราะพี่ก็มีความสุขถูกไหมคะพี่มีหน้าที่ในการเตาะในการสาระแนอะไรเงี้ยพี่ อำบ้างคือมันเป็นหน้าที่พี่ตรงนั้นงั้นพี่ไม่ได้มีหน้าที่ในการเป็นพระเอกของเรื่องอ่ะผมถือโอกาสตรงนี้เลยครับว่า ครับผมเองแหละครับ ผมต้องทำ
<laughs> รับรับหมด
แต่แต่มันไม่เหมือนกันนะฮะ
อ่า
เอ่อร้องข้ามกำแพง มันคือการถ่ายทำใหม่
ครับ
The Mask เดี๋ยวยังไงให้ทางบริษัทเขาประกาศหรืออะไรหรืออาจจะไม่ต้องประกาศทุกคนก็ก็คงพอจะเดาได้อยู่แล้ว จริงเนี่ย The Mask เนี่ยมันมันได้มีการถ่ายทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของผมผมคงต้องไปแก้ไขอะไรบางอย่าง ซึ่งซึ่งบอกได้เลยว่าอันเนี้ยครับ งานหินมาก อันนี้ยากมาก ยากทั้งทีมงาน ยากทั้งผม ยากทั้งทุกๆคน แล้วก็บอกเลยอันนี้ทั้งขอเป็นตัวแทนบริษัท Workpoint เลยกราบขอบพระคุณศิลปิน หรือว่ากรรมการหลายท่านที่น่ารักกับเรามาก อะไรที่ที่ที่ใช้ของเดิมได้ก็จะใช้ แต่อะไรที่ต้องมีการเข้ากับผมมันต้องมีการถ่ายทำใหม่ ซึ่งมันก็
ก็ต้องมาหมด
มันมันก็ยาก ผมก็ไม่รู้ให้บอกหรือเปล่า แต่ผมก็พูด ผมพูด ผมพูดตามนี้ก็แล้วกัน ก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าขอให้จริง ๆ แล้วความสนุกของของสิ่งที่ดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วครับ
เออ
ก็เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกท่านเปิดใจ ผมการันตีว่าซีซั่นนี้ยังไงไม่ทำให้ ทุกๆคนผิดหวังใช่
คนก็จะบอกว่าเออพี่ซีรับจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีเสมอครับ จริง ๆ แล้วผมเป็นคนยินดีอยู่แล้ว ผมไม่ได้คิดอะไรเลย เทปแรกออกมามันไม่ได้ดีหรอกครับ
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งพอมันเริ่มชิน มันเริ่มอะไรทุกอย่างมันก็จะมันก็จะดีของมันเอง อันนี้ก็เป็นแล้วแต่ว่าแต่ละท่านจะให้ความหมายอย่างไร แต่สำหรับตัวผมเองผมว่ามัน ไม่ได้เป็นลูกรักหรือว่าอะไรผมก็มีงานมาตลอดนะครับ จริง ๆ แล้วผมก็ทำหน้าที่ของผมมาโดยตลอดด้วยความตั้งใจตลอดไม่งั้น มันมันจะเป็นยังไง มันก็เป็นไปตามกระบวนการของธรรมชาติครับ